ทีนี้พอหลังจากที่ครั้งที่แล้วเนี่ยเฮียเกาก็ใช้ผลิตภัณฑ์ปุ๋ยอินทรีย์ชีวภาพของ
ใช่
ทีพีไอ
กับปุ๋ย
อยู่นะครับ
ไรเบอรี่เหมือนกันแต่ไม่เยอะนิดหน่อย
ครับ ปลูกไรเบอรี่เหมือนกัน
ใช่
ใช่ไหม การแตกกอเป็นยังไงในแต่ในช่วงช่วงดำเหมือนกันไหม
เหมือนกัน
ดำแบบนี้เหมือนกัน
ใช้ระบบดำเหมือนกันเพราะว่าทำนิดเดียวดำเหมือนกัน
ครับผมการแตกกอเป็นอย่างไรฮะ
การแต่กอผมสังเกตนะ ถ้ายิ่งดำห่างนะ แล้วก็ใช้ต้นกล้าผมสังเกตถ้ากล้าไม่เยอะกล้าต้นหนึ่ง
ครับ
แต่กอเยอะนะสี่สิบห้าสิบสี่สิบห้าสิบกีบอ่ะ
สี่สิบห้าสิบกีบ
อ่า แต่ถ้าไปใช้ผมก็ลองดูนะสัก บางทีเขาดำกันที่สี่ต้นห้าต้นแต่กอไม่ค่อยดีเหมือนกันนะเขาแปลกดีเหมือนกัน
เดี๋ยวนะกอไอ
<laughs> กีบเดียวนี่แหละต้นเดียว
ต้นเดียว
ครับ
ครั้งที่แล้วใช้ต้นเดียว
อ่าลองดูผมลองดู
เอามาเป็นเม็ดเดียวที่มันติดโคนนะ
ใช่กล้าดำเดียวอ่า
ดำไป
แตกพุ่มเหมือนตะไคร้เลย
เหรอฮะ
ครับ
อืม
ห้าสิบมีหกสิบมีก็แปลกดีเหมือนกัน
อืม แต่เมื่อกี้เฮียบอกว่าอะไรนะถ้าสมมุติว่า
ถ้าดำ